รายการต่อไปนี้เป็นรายการสำหรับเด็ก ผลิตขึ้นเพื่อผู้ชมในวัย 6-12 ปี อาจมีภาพ เสียง หรือดนตรีประกอบ ซึ่งใช้เฉพาะในการเรียนการสอนเท่านั้น
ดูอาให้ห่างไกลจากโรคร้าย อัลลอฮุมมะอินนีอะอูซุบิกะมินัลบารอซีวัลจุนูนีวัลจุซามีวะมินซัยอิลอัสกอม โอ้อัลลอฮ์แท้จริงฉันขอความคุ้มครองต่อพระองค์ให้พ้นจากโรคด่างขาว ความวิกลจริต โรคเรื้อน และจากความเจ็บป่วยที่เลวร้ายทั้งหลาย อามีน
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ วันนี้เราก็อยู่กับครูบินกิตนะคะ ในรายวิชาสังคมชั้นป.4 นะคะศุกร์ที่แล้วเรายังไม่ได้เจอกันเลยใช่ไหมคะ เพราะว่าวิชาสังคมนะคะ ตรงกับวันหยุดราชการพอดีเลยนะคะสำหรับศุกร์นี้นะคะ ในส่วนของรายวิชาสังคมจะเป็นกิจกรรมการทบทวนบทเรียนนะคะ ที่เราได้เรียนผ่านกันมาทั้งหมดทั้งเทอมเลยนะคะ ฉะนั้นให้เด็กๆตั้งใจดูวิดีโอกันนะคะ เพราะว่าเนื้อหาในวิดีโอนะคะ จะเป็นส่วนหนึ่งในการออกข้อสอบของการประเมินผลปลายภาคด้วยนะคะ พร้อมกันแล้วไปทบทวนพร้อมๆกันได้เลยค่ะ โอเคค่ะ ก่อนที่เราจะไปทบทวนกันนะคะ วันนี้เรามาดูกำหนดการสอนรายวิชาสังคมนะคะ ชั้นป.4 พร้อมๆกันก่อนนะคะเรามาดูว่าเนื้อหาที่เราได้เรียนผ่านกันมานะคะ ว่ามันมีเนื้อหาอะไรบ้าง แล้วก็เราเรียนกันครบตามเนื้อหาที่ได้วางแผนไว้แล้วหรือยังนะคะหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรื่องพระพุทธนะคะ เราเรียนผ่านกันมาแล้ว 2 พระธรรม แล้วก็การปกครองระบอบประชาธิปไตยนะคะ พลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตย เศรษฐศาสตร์น่ารู้ แล้วก็เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เราได้เรียนผ่านกันมานะคะ 6 หน่วยการเรียนรู้ด้วยกันนะคะ แต่สำหรับวันนี้นะคะ จะเป็นกิจกรรมการทบทวนบทเรียนนะคะ ช่วง 2 สัปดาห์ก่อนจะสอบปลายภาคนะคะ จะเป็นกิจกรรมการทบทวนบทเรียนนะคะ ฉะนั้นวันนี้นะคะ คุณครูจะทบทวนให้เด็กๆนะคะ 3 เรื่องด้วยกันก่อนนะคะ มีเรื่องพระพุทธนะคะ แล้วก็พระธรรม แล้วก็การปกครองระบอบประชาธิปไตยนะคะ ส่วนคลิปของสัปดาห์หน้านะคะ จะเป็นในส่วนของพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตยนะคะ เศรษฐศาสตร์น่ารู้ เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ โอเคนะคะ ฉะนั้นสัปดาห์นี้นะคะ เราทวนด้วยกัน 3 เรื่องก่อนนะคะ พร้อมกันแล้วไปทบทวนเรื่องที่ 1 พร้อมๆกันค่ะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันจากหน่วยการเรียนรู้ที่1นะคะ เรื่องพระพุทธ เดี๋ยวครูจะสรุปพุทธประวัติให้เราฟังกันนะคะ เริ่มจากนะคะ พระเจ้านะคะ มีนามเดิมว่าเจ้าชายสิทธัตถะนะคะ ประสูติในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 นะคะ มีพ่อชื่อว่าพระเจ้าสุทโธทนะนะคะ มีแม่ชื่อว่าพระนางสิริมหามายานะคะ เมื่อคลอดได้ 7 วันนะคะ มารดาก็เสียชีวิตไปนะคะ หลังจากนั้นน้าสาวนะคะก็ได้รับเจ้าชายนะคะ มาเลี้ยงนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อเจ้าชายโตขึ้นนะคะ ก็ได้แต่งงานนะคะกับพระนางพิมพานะคะ แต่งงานกับพระนางพิมพานะคะ เมื่ออายุ 16 พรรษา เมื่ออายุ 16 ปีนะคะ เจ้าชายก็ได้แต่งงานกับพระนางพิมพานะคะ แล้วก็มีบุตรด้วยกัน1คนนะคะ ชื่อว่าพระราหุลนะคะ หลังจากนั้นเจ้าชายก็ได้อยู่ในพระราชวังนะคะ เมื่ออายุได้ 29 ปีนะคะ เจ้าชายก็ได้ออกไปเที่ยวนอกราชวังนะคะ ก็ได้พบเจอนะคะกับ 4 คนด้วยกันนะคะ จะมีคนเจ็บนะคะ คนตาย คนแก่นะคะ แล้วก็นักบวชนะคะทำให้เกิดความสังเวชใจนะคะ ในความไม่แน่นอนของชีวิตนะคะ ว่าทุกคนจะต้องพบเจอนะคะ รู้สึกไม่สบายใจนะคะ รู้สึกทุกคนหนีไม่พ้นจากสภาพที่เป็นทุกข์นะคะ อยากที่จะเป็นนักบวชนะคะ หลังจากนั้นนะคะเจ้าชายตัดสินใจออกบวชนะคะ เป็นวันเดียวกันนะคะ กับที่พระนางพิมพานะคะ ได้คลอดบุตรของท่านออกมานะคะ ชื่อว่าพระราหุลนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ ท่านได้ทำ ทรงบำเพ็ญเพียรด้วยพระองค์เองนะคะ ด้วยการอดอาหารนะคะ กัดฟันแล้วก็กลั้นหายใจนะคะทรมานร่างกายนะคะ ด้วยวิธีต่างๆที่ครูได้กล่าวไปนะคะ จนรู้สึกว่ามันไม่ใช่ทางนะคะ มันรู้สึกว่ามันไม่ใช่ทางที่จะเป็นการ ดับทุกข์สิ่งเหล่านั้นได้นะคะ จึงเปลี่ยนมาบำเพ็ญเพียรทางจิตนะคะ หลังจากนั้นนะคะยึดสายกลางนะคะ ยึดสายกลางเป็นหลักนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ท่านก็ได้บำเพ็ญเพียรอยู่ประมาณ 6 ปีนะคะ จนอายุ ถึง 35 ปีนะคะ เมื่ออายุ 35 ปีนะคะ ท่านก็ได้ตรัสรู้นะคะ ท่านก็ได้บรรลุในทางนี้นะคะ หลังจากนั้นเมื่อท่านตรัสรู้แล้วนะคะ ก็ได้นำความรู้เหล่านั้นนะคะ ไปเผยแพร่แก่บรรดาเหล่าสานุศิษย์ทั้งหลายนะคะ แล้วก็ท่านก็ได้เผยแผ่ศาสนาอยู่นะคะ 45 ปีนะคะ 45 ปี หลังจากนั้นท่านก็ได้เสียชีวิตลงนะคะ เมื่ออายุ 80 ปีนะคะ ในวัน 15 ค่ำเดือน 6 นะคะ ซึ่งเรียกวันนี้ว่า วันวิสาขบูชานะคะเรามาดูนะคะ สรุปโดยรวมนะคะ ท่านประสูตินะคะ แล้วก็ตรัสรู้ในวัย 35 ปี แล้วก็เผยแผ่ศาสนาอยู่ 45 ปีนะคะ 45 ปี หลังจากนั้นท่านก็ได้เสียชีวิตลงนะคะในวัยอายุ 80 ปีค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เรื่องพระธรรมนะคะ ในส่วนของเรื่องพระธรรมนะคะ หัวข้อย่อยที่เราได้เรียนผ่านกันไปนะคะ มีอยู่ 2 หัวข้อด้วยกันนะคะ 1. พระรัตนตรัยนะคะ และก็ 2 ศรัทธาสีนะคะ เราไปทบทวนพร้อมๆกันได้เลยค่ะ พระรัตนตรัยนะคะ ประกอบด้วย 3 ประการด้วยกันใช่ไหมคะ 1 ก็คือพระพุทธ 2 พระธรรม แล้วก็ 3 พระสงฆ์นั่นเองนะคะ แล้วก็ชาวพุทธที่ดีนะคะ ควรยังไงเอ่ย ควรมีศรัทธาที่เชื่อมั่นในพระรัตนตรัยนะคะ แล้วก็ปฏิบัติตนให้ถูกต้องและก็เหมาะสมนั่นเอง ส่วนในหัวข้อที่2นะคะก็คือเรื่องของศรัทธา4นะคะศรัทธา4จะแบ่งเป็นกี่ประการคะ เป็น 4 ประการนะคะ มี 1 เชื่อในเรื่องของกรรม 2 เชื่อในเรื่องของผลกรรม แล้วก็ 3 เชื่อในเรื่องของสัตว์ที่มีกรรมเป็นของตน แล้วก็4นะคะ เชื่อในเรื่องการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้านั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ เรื่องสุดท้ายที่เราจะทบทวนกันวันนี้นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 5 การปกครองระบบประชาธิปไตยนะคะ ในส่วนของหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 นะคะ เราได้เรียนผ่านกันไปนะคะ ใน 2 หัวข้อย่อยๆด้วยกันนะคะ 1. การปกครองระบบประชาธิปไตยคืออะไร 2. ความสำคัญของการปกครองระบบประชาธิปไตยนะคะ เราไปดูในส่วนของหัวข้อย่อยหัวข้อที่ 1 นะคะ การปกครองระบอบประชาธิปไตยนะคะ จะมีหลักการสำคัญอยู่ 3 ประการด้วยกันนะคะ 1. อำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนนะคะ การปกครองที่ประชาชนเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดในการปกครอง 2. ประชาชนมีสิทธิเสรีภาพและความเสมอภาคนะคะ ประชาชนจะมีส่วนร่วมในการปกครอง มีสิทธิและเสรีภาพอย่างเสมอภาคและเท่าเทียมกันนะคะ 3. การยอมรับเสียงส่วนมากนะคะ การตัดสินใจทำตาม มติของเสียงส่วนมาก แต่ก็จะนำเสียงส่วนน้อยมาพิจารณาด้วยเช่นกันค่ะ ในส่วนของหัวข้อย่อยหัวข้อที่2นะคะ ความสำคัญของการปกครองระบบประชาธิปไตยนะคะ การปกครองระบบประชาธิปไตยเนี่ยมันมีความสำคัญต่อประชาชนนะคะ เพราะการปกครองในระบบนี้ประชาชนเนี่ยจะมีสิทธิเสรีภาพและก็ความเสมอภาคนะคะ มีโอกาสได้เลือกผู้ทำหน้าที่ปกครองด้วยตนเองนะคะ ซึ่งผู้แทนที่เราเลือกเข้าไปเหล่านี้นะคะ จะไปปกครองหรือตรวจสอบการปกครองของประเทศนะคะ มีอิสระที่จะแสดงความคิดเห็นอย่างเท่าเทียม รวมทั้งยังใช้หลักการและเหตุผลในการอยู่ร่วมกัน ส่งผลให้สังคมพัฒนาและเจริญก้าวหน้า คนในสังคมก็อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขนะคะ แล้วก็เป็นธรรมมากที่สุดค่ะ โอเคค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะ ที่ครูได้แจ้งไปในต้นคลิปว่าจะเป็นการทบทวน 3 เรื่องด้วยกันใช่ไหมคะ มี 1 เรื่องพระพุทธ 2 พระธรรม และ 3 การปกครองระบบประชาธิปไตยนะคะ ก็ได้เสร็จเป็นอันเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราไปดูในส่วนของแบบฝึกหัดนะคะ ที่นักเรียนได้รับมอบหมายนะคะ ในแต่ละเรื่องนะคะ เด็กๆลองหยิบแบบฝึกหัดวิชาสังคมนะคะ แล้วมาเช็คพร้อม ๆ กันซิว่าเราได้ทำครบตามที่ครูกำหนดและยังนะคะมีแบบฝึกหัดหน้าที่ 4 แบบฝึกหัดหน้าที่ 17 แบบฝึกหัดหน้าที่ 75 และก็ 76 นะคะ เดี๋ยวครูทวนให้เราอีกครั้งหนึ่งนะคะ แบบฝึกหัดหน้า 4 หน้าที่ 17 หน้าที่ 75 ถึง 76 นะคะ หลายๆ คนนะคะทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เก่งมากๆ เลยนะคะ แต่ว่าคนที่ยังทำไม่เสร็จนะคะ อย่าลืมนะคะ เคลียร์งานของตัวเองให้เสร็จก่อนที่จะถึงการสอบปลายภาคนะคะ ใน 2 สัปดาห์ที่จะถึงนี้นะคะสำหรับวันนี้คลิปวิชาสังคมก็ได้หมดเวลาลงแล้วนะคะ ไว้เราเจอกันคลิปหน้านะคะ การทบทวน 3 บทที่เหลือนะคะ ครูขอตัวลาไปก่อนค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ บ๊ายบายค่ะ